ส่วนลดสูงสุด 15,000 บาท ซื้อรถ Vespa วันนี้นะครับ รับไปเลย Voucher ส่วนลดสูงสุด 15,000 บาท สำหรับ GTS Super 300 ABS MY18 หรือ GTS Super Sport 300 ABS MY19 นะครับ
ส่วนโปรโมชั่นสำหรับรุ่นอื่นก็ใช่ย่อยครับ เด็ดไม่แพ้กัน ลูกค้าใหม่รับฟรี voucher สูงสุด 4,000 บาท สามารถกดรับคูปองได้ที่ Line @Vespa Thailand ฟรีดาวน์ทุกรุ่นหรือเลือกผ่อนสบายๆ เริ่มต้น 2,043 บาท ฟรีพรบค่าจดทะเบียนและประกันรถหาย รวมมูลค่ามากกว่า 3,500 บาท และใครที่ออกรถใหม่ทุกรุ่นตอนนี้นะครับ จะได้รับชุด Vespa Welcome Kit และหน้ากากผ้า สเปรย์แอลกอฮอล์แถมมาด้วยครับ พักเรื่องโปรโมชั่นกันไว้ก่อนครับ เรามาทำความรู้จักกับรถคันนี้กันดีกว่า ว่าทำไมหน้าตามันแปลกกว่ารถรุ่นอื่น Vespa SeiGiorni Second Edition 300 HPE คันนี้เป็นซีรีส์พิเศษครับ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการเฉลิมฉลองชัยชนะของทีมแข่ง Vespa ที่คว้าแชมป์มาได้ถึง 9 เหรียญทองจากรายการ The SeiGiorni Internazionale ที่จัดขึ้นในปี คศ 1951 ในประเทศอิตาลี โดยคำว่า Sei Giorni มันมีความหมายว่า 6 วันครับ และนั่นคือที่มาของลายกราฟิกหมายเลข 6 บนตัวรถคันนี้ และยังมีจุดเด่นเหนือใครด้วยโคมไฟหน้าแบบตะเกียงล่างที่อยู่ติดกับบังโคลนหน้า แฮนด์แป๊บ พร้อมเรือนไมล์ทรงกลมแบบอนาล็อก ตัวรถสีเทาด้าน เพิ่มความซิ่งด้วย windshield ด้านหน้าสี smoke เติมสีสันของตัวรถด้วยเส้นสายสีแดงที่ขอบล้อ และโช้คหน้าสีแดง ตัวเพจชื่อรุ่นรถด้านท้ายก็ยังเป็นสีแดงครับ เบาะนั่งบุหนัง2ชั้นดีไซน์สปอร์ตแบบปั๊มลอน เสริมความดุดันด้วยสีดำด้านที่บังแต่ล้อแม็ก และฝาครอบท่อไอเสีย ชุดไฟท้ายและไฟหรี่แบบหลอด LED และสำหรับคันนี้ครับ ได้เพิ่มระบบความปลอดภัยด้วยชุดเบรก ABS ทั้งหน้าและหลัง บวกกับเครื่องยนต์แบบ 300 HPE แรงที่สุดในตระกูลรถ Vespa ถ้าใครคิดว่ารถ Vespa เครื่องไม่แรง ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วนะครับ พอรถยุคใหม่ เครื่องแรง อัตราเร่งจัดจ้าน ไปตีคู่แล้วโดนสวนก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เครื่องเขาแรงจริง ส่วนความคล่องตัวของมันทำเอาทึ่งไปเลยครับ มันมุดได้อย่างกับไม่ใช่รถสกูตเตอร์ ช่องเล็ก ช่องน้อย เข้าได้อย่างไม่ต้องกังวล ถ้าใครกำลังมองหารถที่บิดสนุก เร่งติดมือ และมีสไตล์ ผมแนะนำรถ Vespa ตระกูล 300 HPE ทุกรุ่นครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของรถ Vespa อยู่แล้ว อย่าเพิ่งเสียใจไปครับ ทาง Vespa ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าปัจจุบัน สามารถกดรับคูปองได้ที่ Line @Vespa Thailand ซึ่งมีถึง 3 คูปองให้ได้ใช้งานกันเลยครับ คูปองแรกนะครับ เป็นคูปองส่วนลดสูงสุด 1,000 บาทสำหรับบริการเข้าเช็คระยะ หรือใช้เป็นส่วนลดซื้อ Vespa Accessory และ Bump Shaker คูปองที่ 2 นะครับ ลูกค้าปัจจุบันเข้าเช็คสภาพรถฟรี 10 รายการ อาทิไส้กรองอากาศ ระบบไฟฟ้า ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ระบบส่งกำลัง คูปองที่ 3 บริการรับส่งรถฟรีทุกรุ่น เมื่อต้องการนำรถเข้าเช็คระยะที่ 10,000 20,000 30,000 กิโลเมตร ลูกค้าปัจจุบันสามารถเลือกใช้ได้ทั้ง 3 คูปองเลยนะครับ คุ้มค่าจริงๆแบบนี้ ตอบโจทย์กับ Social Distancing ในช่วงโควิด -19 กับบริการส่งรถถึงบ้านฟรีสำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่ โดยลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตัวแทนจำหน่าย Vespa ใกล้บ้าน หรือ Line @Vespa Thailand ต่อกันที่แพ็กเกจซื้ออุปกรณ์แต่งรถ Vespa แท้ที่สามารถผ่อนรวมกับค่ารถได้ เลือกแต่ง Vespa ในสไตล์ที่เป็นคุณ โดยมีให้เลือกมากถึง 4 ชุดแต่ง 4 สไตล์ ได้แก่ 1. Urbano 2. Sportivo 3. Turismo 4. Supremo แพ็กเกจเช็คระยะในราคาเบาๆ ครอบคลุมทั้งค่าอะไหล่ค่าน้ำมันเครื่อง และค่าแรงตลอด 7 ระยะ นานสูงสุด 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร แถมยังสามารถผ่อนรวมกับค่ารถได้ ทั้งหมดนี้ถ้ายังสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม เพื่อนๆ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @Vespa Thailand ได้ด้วยตัวเองเลยครับ มีทีมงานพร้อมตอบคำถามให้เพื่อนๆตลอดเวลาเลย